สบายดีทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ Leader คำเองเนาะสิมาสอนเทรด Bxtrade โดยการใช้ volume เนาะทุกคนเนาะอ่ะอันดับแรกเนาะให้เฮาเบิ่งก่อนว่า volume แม่นหยังเนาะถ้าว่าเฮาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะ volume แม่นปริมาณแม่นบ่ทุกคนเนาะถ้าว่าอยู่ใน forex เนาะ volume คือปริมาณซื้อขายบ่แต่ว่าอยู่ใน binary ของเฮาเนาะมันจะเป็น volume คือว่าปริมาณซื้อขายในแท่งเทียนเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง volume ในแท่งเทียนนำกันว่าเฮาสิใช้แบบใดเนาะมื้อนี้คำเองเนาะสิมาแนะนำวิธีใช้ตามแนวรับและแนวต้านเนาะสำหรับ volume ในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยทุกคนเนาะโอเค ตอนนี้นี่เราเข้ามาในหน้ากระดานเทรดแล้วเนาะทุกคนเนาะโอเค ก่อนอื่นเนาะให้ทุกคนรู้ก่อนว่าแนวรับคือหยังแนวต้านคือหยังเนาะสำหรับแนวรับคือจุดที่ราคากับตัวขึ้น จุดที่ราคากับตัวขึ้นก็คือจุดนี้เนาะทุกคนเนาะทุกคนจะสังเกตได้บ่เวลาที่กราฟเนาะหรือว่าแท่งเทียน มันกำลังจะกลับตัวขึ้นเนาะมันจะมี volume ที่ว่าหลายหรือว่ามีเนื้อเทียนที่ว่าใหญ่เนาะก็คือแบบนี้ มี volume ที่ว่าเข้ามาหลายเนาะซึ่งจะแตกต่างจากอดีต อดีตมี volume น้อยเนาะ volume เขียวน้อยๆเนาะแน่นอนทุกคน ถ้าว่าเราเห็นมัน break out จุดที่ว่าเป็นแนวต้านขึ้นไปแบบนี้เนาะเราสามารถพิจารณาซื้อได้เนาะทุกคนเนาะพิจารณาซื้อได้เราซื้อขึ้นไปเลยตาม volume ที่ว่าใหญ่ๆ ตามแท่งเทียนที่ว่าใหญ่ๆ อันนี้คือการเทรด Bxtrade เฮาซื้อขึ้นไปเลย แล้วบริเวณแนวต้านที่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดบริเวณแนวต้านทุกคนจะสังเกตได้ว่าเวลาที่กราฟเลื่อนขึ้นมาแล้วกลับตัวลงอยู่บนนี้เนาะเวลามันกลับตัวลงแล้วเราพบเจอแท่งเทียนสีแดงเนาะใหญ่ๆแบบนี้ ที่ว่ามีแฮง volume หลาย มีแฮง volume หลายคือ มีแฮง volume ใหญ่ๆแบบนี้ เข้ามาแล้วมีเนื้อเทียนหลาย ๆ แบบนี้แม่นเราสามารถพิจารณาขายลงมาได้เลยทุกคนเนาะนี่จะเป็นเทคนิคการเทรดตาม volume คร่าวๆเบื้องต้นให้ทุกคนได้รู้นำกันเนาะเดี๋ยวคำสิเทรดให้เบิ่งจักหนึ่งหาสองออเดอร์เนาะโอเค